นัดกี่โมง
ชนะ
อร่อย
โคตรปลอม
หมดไป สองพันเจ็ดร้อย สรุปหมอวินิจฉัยว่ากินกาแฟเยอะเกินนะคะ
โง่คำเดียว
โนบิขับเลยมาสองรอบแล้วนะ มันเป็นเลขเดิม คือเราขนลุกเลย
ขอให้โลกสงบสุข
นี่คือนางร้าย
อ่านประโยคแรกปุ๊บเหมือนจะไม่โอเคกว่ารอบที่แล้วอีกอะ
ไอ้นี่แบบอ่านแล้วสบายใจนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อแก้วนะคะ
อร่อย
ยี่สิบบาท อร่อย ร้านปิดนะคะ กรุงเทพก็มีร้านทองนะ รู้ยัง ตอนนี้ก็เตรียมออกแล้วนะคะ รอพี่สาวอยู่นัดสิบโมง ก็สิบโมงสิบสี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อกาแฟกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปชลบุรี
ว่า
นัดกี่โมง
ชนะ
นัดกี่โมง
ถามคนนู้น
ไม่ถาม
พาเอิญพาเอิญแมวที่บ้านป่วยหนักค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางกันสี่คนนะ โนบิเป็นคนขับรถนะคะ แล้วก็หลิงหลิงแล้วก็ริวจิโมลินะคะ ไปเดินทาง ทุกคนเรามาเช็คฝุ่น พี เอ็ม กันก่อนที่จะเดินทางกันนี่ หนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะ แต่ว่าชลบุรีไม่รู้เท่าไหร่เนาะไปก็ใส่แมสละกัน โอเค เดินทาง เราไม่พกงานมาทำนะคะ
ก็เขาถ่ายส่งมาให้แค่เนี้ยที่ร้านอะ
เราไม่พกงานมาทำ เดี๋ยวแม่งด่าแน่เลย
โรงงานมาทำดีกว่า
เดี๋ยวเราจะไปแวะกินกาแฟก่อนนะคะ พี่ริวจะกินไหมกาแฟ
อืมปวดท้อง
อ๋อ
ตอนนี้อยากกินยาธาตุน้ำขาว
เดี๋ยว
ตายแล้ว
เดี๋ยวจะนอน
คือเราเอาคนป่วยสองคนมาเหรอเนี่ย เขาไม่มีความสดใสร่าเริงเลยข้างหลังอะโนบิ
เช้าเกินไป
เราไปกันสองคนเนาะ ข้างหลังเขาแค่ติดรถมา
โอเค
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟค่ะ เอาลาเต้ค่ะ medium blend feel at eat อะไรนี่
โอ้ยก็จะได้อ่าน
จีทุกเมนูกินไหมเนี่ย
แนะนำให้
ไม่พี่เขารออยู่
คน
เขาจะได้ไปทำลาเต้ให้กู
ว่าเร็ว
เอ่อนมชมพูครับ
อีนี้เขารีบมาก ไม่เห็นอะไรเลย
Pink Venom
อืม
โอ้
อร่อย
โคตรปลอม โอเค ซื้อกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ชลบุรีเลยแต่แวะกินข้าวก่อนไหมที่ไหนดีอะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องกาแฟร้านนี้ให้ฟังก่อนนะ
สตอรี่ด้วย
คือกาแฟร้านเนี้ยเป็นร้านที่เคยสั่งแล้วในแก๊ป
คุณรู้ว่า story ร้านนี้หรอ
story กูเนี่ยแหละ
มันมีโปร สองแก้วร้อยสี่สิบบาท
ก็เลยสั่งมาสองแก้ว แล้วก็สั่งเป็นคั่วเข้มกินกาแฟอย่างเดียวตอนเช้าจะไม่ค่อยได้กินข้าวอยู่แล้ว
เทสองแก้วรวมกันแล้วก็กิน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 เข้าไป พอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยใจสั่น
เข้าโรงพยาบาล
สั่นมาก สั่นแบบผิดปกติอะแล้วตอนนั้นเพิ่งหายเป็นโควิด ก็เข้าใจว่าน่าจะเกิดจากโควิด
ก็เลยไปหาหมอ หมดไป สองพันเจ็ดร้อย สรุปหมอวินิจฉัยว่ากินกาแฟเยอะเกินนะคะ
ค่ากาแฟเท่าไหร่
ค่ากาแฟร้อยสี่สิบ
ค่าหมอ
สองพันเจ็ด เออ ฟังเรื่องราวของน้องสาวเราเป็นไง
โง่คำเดียว
เราจะขับไปกินข้าวที่แถวแถวชลบุรีนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เลือกร้านเลย
เออ
ถ้าตอนนี้ไม่เลือกร้านอ่ะ ก็ขับไปชั่วโมงหนึ่งเลยกว่าจะได้กินนะ
โนบิขับเลยมาสองรอบแล้วนะ
เออไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย
มันอะไรเนี่ย
นี่ ทางนี้ก็ได้
โอเค อีก แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ เราใช้รถไฟฟ้านะ เราก็เที่ยวกันชิวๆนะคะ วันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมัน เพราะว่า เพราะว่าโนบิจ่ายค่ารถไฟฟ้า คือทำไมไปวัดเครือวัลย์โนบิรู้ไหม
ไปขอให้เราทำงานได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีประมาณนี้
เออ คือวัดเครือวัลย์ที่ชลบุรีอ่ะทุกคนคือขึ้นชื่อมากๆเรื่องแบบขออะไรได้อย่างนั้นน่ะ อันนี้คือฟังแบบเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเนาะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มีเรื่องที่แบบว่าทำให้นิดนึงก็คือแพรเนี่ยไปเสี่ยงเซียมซีใช่ปะคือคนอื่นอ่ะได้ดีหมดเลยนะ แต่ว่าของแพรเนี่ยไม่ค่อยดีแม่บอกว่าให้ไปเสี่ยงเซียมซีใหม่ เราก็เลยไปเสี่ยงเซียมซีใหม่นะคะ ก็เสี่ยงเซียมซีไปปุ๊บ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  แล้วมันเด้งออกมาแว็บแรกที่เห็นทุกคนคือมันเป็นเลขเดิม คือสองรอบได้เลขเดิมสองรอบเลย คือเราขนลุกเลยขนลุกในที่นี้คือกลัว
กลัวมันจะจริง
คือกลัวที่มันจะจริงแล้วก็กลัวแบบขนลุกอะ่ะ เป็นไปได้ยากอะที่มันจะออกมาเลขเดิมใช่ปะลิงลิงวันนี้จะขออะไรไหมคะ
ขอให้คนใช้หนี้
โอเคกูว่ามึงขอดินสอเขียนคิ้วก่อนตอนเนี้ย คิ้วมึงโล่งมากลิวจิวันนี้ขออะไรคะ
ได้เหรอ
ขอให้โลกสงบสุข
พี่ริวมันเป็นนามธรรมเกินไปไหม
โอ้โห เป็นคนรักโลก
ขอให้หลิงหลิงถูกหวยแล้วกันโอเค คุณโนบิวันนี้คุณโนบิจะขออะไรคะ
ขอให้มีงานมาเข้าเดือนละสิบงานแล้วกัน
มูลค่างานละร้อย
เฮ้ย ของานแล้วต้องแบบพออยู่ได้สามพันก็พอ
เป็นตัวเลขที่น่ารัก โอเค วัดเครือวัลย์อ่ะ มันจะมีหลายที่นะ ถ้าเปิดในแมปอ่ะ ที่ที่ถูกนะคะ ก็คือมันต้องมีห้างนะ ห้างเก่าแก่อะอยู่หน้าปากซอย ห้างเนี้ย
เรียกว่า Victory Center
Victory Center ก็คือถ้าเจอห้างเนี้ยแสดงว่าเออถูกละ
มาถูกละ
ถึงวัดแล้วค่ะ ขับมาแป๊บเดียว จากกรุงเทพก็ไม่ได้ไกลมากนะ วัดเครือวัลย์ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดเครือวัลย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ข้างในกันปะ
โอ้โหลืมตาไม่ขึ้นเลย
อันนี้
ขอประมาณหมื่นอย่างละ
คือบนอยู่กำลังตั้งจิตอธิษฐานแล้วจะมาพูดทำไม
พอพ้นเสร็จ ยังคือนางร้าย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านี่เบอร์เก้าหรือเบอร์หก
โอเคเดี๋ยวไปดูว่ารอบเนี้ยจะได้แบบเซ็งซีที่ดีไหม ถ้าไม่ดีเราก็จะไม่ได้เอากลับไปนะคะ
อุ้ยเบอร์เก้ามันคือเบอร์เก่าเจ๊หลุนนี่ว่า
อ่านประโยคแรกปุ๊บเหมือนจะไม่โอเคกว่ารอบที่แล้วอีกอะ คือมันเริ่มจาก
ที่สิบเจ็ดมีกรรมมาตามติด <laughs> คือแค่ประโยคแรกอะจะทำกิจเครื่องขุนดูหุนหัน กับหาร้ายใส่ตัวชั่วสำคัญคิดหมายมั่นว่าดีกับมีสามเฮ้ย
น้ำตาจะไหล
คือคือแค่สองประโยคก็ไม่ได้หรอปะ
เดี๋ยวก่อนเขาบอก
คอยสังเกตให้ทราบอย่าหยาบหยามคือหมายถึงว่าเราอย่าทำ
เขาบอกว่าให้เธอทำบุญแล้วเธอจะด
เหตุดีแท้แล้วจงทำกรรมที่คือหมายถึงว่าพยายามให้ประพฤติตัวดีใช่ไหม
ี ใช่นี่ไงจะสมความคิดไว้ได้สบาย
ใช่ไหม ความคิดไว้ได้สบายเรื่องรักตัวกลัวผิดคิดให้มากแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็คิดให้เยอะสงบปากหนาเข้าฟอร์ดได้
สงบปากกระใจ <laughs> โอเคโอเคจะบอกว่า ซี เอ็ม ซี ที่นี่ก็คือเหมือนเตือนสติเรานะคะรอบแรกใช่ไหมก็เหมือนจะใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือขึ้นเรื่องเงินเลยส่วนรอบนี้นะคะก็เหมือนช่วงเนี้ยอาจจะทำตัวแบบว่าจะไปมีเรื่องกับคนอื่นเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยพอมาอ่านอะก็คือเขาก็ประมาณว่าให้เราอะทำตัวดีๆหน่อยให้
ด่าพี่ด่าน้องตลอด
ประมาณว่าให้เราวางปากไว้ปะ
เออนั่นแหละถูกที่สุด
เออประมาณนั้นนะที่เขาบอกทุกคนมันตรงกับเหตุการณ์ตอนนี้เลยนะเออเหมือน ซี เอ็ม ซี ที่นี่ก็คือขนลุกอยู่นะไม่กล้าไป ซี เอ็ม ซี ที่สองละรอบเดียวก็พอโอเค นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อแก้วนะคะเราก็ไปซื้อทองตรงนู้นมาปิดท่านได้นะ โอเคหลังจากที่เราทุกคนอะเสี่ยง ซี เอ็ม ซี
ของใครดีสุด
มาแล้ว คือในในสี่คนนี้มีของใครดีสุดไหม
หลิงหลิงเบอร์เก้า
โอเค
เป็นไง
ของเจหลิงนะคะก็คือดีสุด
ใช่เหรอยังไม่ได้อ่านเลย
เขาจะบอกว่ามัจฉาชาติเนี่ยกับกายร่างเป็นมังกรอ่าประโยคแรกก็คือดีละแต่ว่าของอีกสามคนนะคะก็คือเหมือนเป็น ซี เอ็ม ซี ที่เขาอะ เตือนสติเราเนาะอย่างของแพรเนี่ยก็จะประมาณว่าให้พยายามทำกรรมดีอย่าไปทำเรื่องที่ไม่ดีไม่งั้นอาจจะไม่ดีกับตัวเองนะคะส่วนของโนบิเนี่ยก็บอกว่าช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยแล้วก็ลำบากนิดนึงเนาะ
ของกูก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะก็เป็น
เออ
feel แบบกลางๆเหมือนกัน
คือเหมือนเซียมซีในที่เนี้ยไม่มีแบบอ่านแล้วสบายใจอะ
ไม่
เหมือนอ่านแล้วแบบว่า
ครั้งที่แล้วฉันได้ดีมาก
อ่านแล้วเหมือนแบบให้เราตั้งสตินะคะเออให้เราฮึดสู้ซึ่งก็โอเคนะเราก็รู้สึกว่าตรงกับชีวิตในแต่ละช่วงที่มาเสี่ยงเซียมซีด้วยโอเคทำบุญเรียบร้อยนะคะสบายใจละเดี๋ยวเราไปกินข้าวจะไปกินอะไรดี ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไอติมนะคะเมฆไอศครีมนะพี่ริวหาว่าอร่อยนะคะ
ใครชอบกินไอติมรสไทยๆต้องมาที่นี่ มีทั้งไอติมกะทิไข่แข็งเผือกมะยงชิดข้าวหลามยาคูปีโป้ท็อปปิ้งเขาก็ยังเป็นสไตล์ไทยๆเลยแพรกินคู่กับขนมปังนุ่มๆเข้ากันมากแค่สี่สิบบาทเองจ้า
โอ้โห นี่น่ากินมาก
ระวังเลอะนะ
รสอะไรกะทิเหรอ
มันเป็นขนมปัง
โอ้โห
อร่อยไหม
อร่อย
สี่สิบบาท
กะทิเข้มข้นมากเลยอ่ะ
จริง
อร่อยไหมคะ มาแวะกินข้าวนะคะ ที่ร้าน Brown Sugar
โอ้โห ดูของกินดิ โคตรน่ากินเลย น่ากินมาก
นี่ไงมีพิซซ่าทัฟเฟิล ต้องลองสั่งละน่าจะอร่อย
อร่อยอยู่หนึ่งร้อยบาทนะคะเจ๊หลิงบอกว่าทำไมไม่กินข้าวไปเลยถ้าร้อยหนึ่งไม่รู้วิถีของคนสุขภาพดีซะแล้ว
แย่ไปเร็ว
แล้วก็เดี๋ยวกิน พิซซ่าแบบทรัฟเฟิลกันนะ
เอ้ยอร่อย อร่อยจริง ข้าวไข่ข้นกุ้งพริกขี้หนู สปาเกตตี้ทรัฟเฟิลน่ากินมาก ความข้นของทรัฟเฟิลนี้ อร่อยไหมคะ อ่ะ อร่อยจริงค่ะทุกคนร้านนี้ Brown Sugar มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว แผนก็คือไปร้านทองที่ชลบุรีนะคะ ร้านชื่อเชอดาโกนะ จะเป็นทองแบบทองทันสมัยอะทุกคนคือใครที่เป็นวัยรุ่นแบบไม่ชอบใส่ทอง เพราะว่ามันจะดูแก่ดูอะไรอย่างเงี้ย คือร้านเนี้ยน่ารักมาก เป็นแบบเครื่องประดับแฟชั่นเลยทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะ คุณพี่สาวจะเอาไปขายเนาะ คือซื้อร้านเขาแล้วก็เอามาขายคืนร้านเขาได้นะ ถ้าเกิดว่าต้องการใช้เงิน เดี๋ยวดูใน ไอ จี เขาก็ได้เดี๋ยวแพรขึ้นไว้ให้ คือแบบน่ารักมากจริงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ร้านว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ โอเค ร้านปิดนะคะ ขับมาไกลมาก ชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าร้านปิดในเพจเขียนไว้เลยว่าปิดทุกวันพุธและก็ศุกร์นะคะ ก็คือไม่ได้ดูเพิ่งได้เห็นเมื่อกี้แหละ กรุงเทพก็มีร้านทองนะ รู้ยัง
จริง
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ออกมาตั้งแต่เช้าบ่ายๆก็กลับแหละมาแค่นี้แหละมาไหว้พระที่วัดเครือวัลย์แล้วก็กินข้าวร้านเมื่อกี้นะคะ อร่อยแล้วก็มีขนมมีอาหารอะไรครบเลย เดินทางจากกรุงเทพมาแค่แป๊บเดียวเองนะ ใครที่มี plan จะพาที่บ้านมาทำบุญอะไรอ่ะก็มาที่วัดนี้ได้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย